สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูยำวุ้นเส้นนะครับ เราก็จะมีวุ้นเส้นนะครับ อันนี้เราใช้ตราต้นสนนะครับ หมูยอนะครับอันนี้ใช้สอขอนแก่นนะครับ แล้วก็หมูสับนะครับ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องปรุงต่างๆนะครับน้ำตาลนะครับมะนาวพริก หัวหอมนะครับน้ำกระเทียมดองน้ำปลาแล้วก็รสดีนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่ม แล้วเราก็มาแช่วุ้นเส้นไว้ก่อนนะครับ แช่ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาซอยพริกไว้นะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบนะครับ แล้วเราก็มาซอยหอมหัวใหญ่ไว้นะครับ แล้วเราก็มาซอยหอมแดงไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาซอยขึ้นฉ่ายไว้นะครับ เรามาหั่นมะเขือเทศกันต่อนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบไปเลยครับบางท่านอาจจะชอบกินมะเขือเทศเยอะๆนะครับ แล้วเราก็มาหั่นหมูยอเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมลวกในส่วนของหมูสับนะครับ แล้วก็วุ้นเส้น แล้วเราก็ใส่รสดีลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็หมูสับนะครับ ลงไปลวกนะครับ หมูสับที่เราลวกไว้ก็สุกใช้ได้แล้วครับแล้วเราจะตักมาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูยอนะครับ ลวกไปสักครู่หนึ่งนะครับ หมูยอที่เราลวกไว้ก็สุกใช้ได้ครับ เราก็จะตักมาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมลวกวุ้นเส้นกันต่อนะครับ ลวกไปสักครู่หนึ่งนะครับ วุ้นเส้นเราก็ลวกไปจนสุกแล้วนะครับ เราก็จะตักไปพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเตรียมยำวุ้นเส้นกันนะครับ ก็ใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับสักประมาณ1 ทัพพีนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ ใครชอบไปเปรี้ยวก็สัก2 ลูกก็ได้นะครับ อันนี้เราใส่ประมาณลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับสักประมาณ1 ทัพพีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็คนจนน้ำตาลละลายสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็หมูสับกับหมูยอนะครับ ที่เราลวกไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็หัวหอมนะครับ แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าไปเข้ากันนะครับ ยำวุ้นเส้นที่เรายำไว้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับ เมนูยำวุ้นเส้นเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ